สบายดีพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ
เออกูยังบ่มีเกิบนี่
มื้อนี้มาพบกับสองสาวตีบสาวอาทีมงานอินดี้คือเก่าเนาะพี่น้อง
เออ
นี่หนูเอาไปคัด
มื้อนี้อาสิไปส่งน้าสาวพี่น้องน้าสาวสิกลับไปทำงานอยู่ไทยแล้ว
โอ้แม่เอ้ยดินที่นี่กันดีก็สิพาที่
แต่ว่าสาวตีบหันบ่ได้ไปน้ำสาวตีบอยู่เฮือนเนาะเพิ่นสิลงเกี่ยวเขา เขาสาวอาก็ซุกเบิดแล้วสิไปซื้อเกี่ยวมาเกี่ยวเขาเลยพี่น้องแล้วก็ไปทำงานแล้วกราบคุณแม่นะคะก่อนจะกลับ
มา
สบายดีเด้อ หญิงแม่
มีแม่มีแต่คนหักคนโหมปรารถนาสิ่งใดขอได้สิ่งนั้นนั่นแหละเด้อ
บ่แม่นจีบเจ้าอาบ่ลูก ปรารถนาแนวใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาจะเด้
แต่ปรารถนาเอียงก็ได้สิ่งนั้น
อ่ะ
อลูกเอ้ย
จุ๊บน้ำผักหน่อยบาทหนึ่งคุณแม่
มันเป็นช่อง
หาเงินหาคำ
จุ๊บน้ำผักให้ขี้หมากติดหน่อยแม่
ก้อยพ่อแม่เอื้อน้องพึ่งพาอาศัย
แม่ จุ๊บน้ำผักค่ะนะ ให้ขี้หมากติด
มีคนด้วยคนหนึ่ง
ขี้ข้าหมากติดน้ำผักเลย
โชคดี
กลับประเทศไทยด้วยนะคะไปหาเงินต่อไปสู้งานต่อ
ก็เลยเลี้ยงเอื้อย
เรียกเกายอพี่น้อง
ก็เลยเลี้ยงแม่เลี้ยงเอื้อยก็เลยเลี้ยงแม่เลี้ยงเอื้อย
สบายดี ผม
ไปทำ
สบายดีเด้อพี่น้อง
อีแม่ตอนนี้มีแต่คนมาส่งเนาะ
มาส่งน้องสาวเพิ่นสิเมื่อเพิ่นพ่อได้เพิ่ง
ไปก่อนเด้อข่อยกับไปไทยคือกันแหละบ๊ายบาย
น้องนุ่ง
บ๊ายบายแม่อู้บ๊ายบายไปกันนะ
บายลูกบาย
อะไรยังแล้ว
ป้าพี่น้องเอ้ยเขาซุกเต็มเลยเพราะตะเกียวเออนะบุญบาทแล้วเขาก็เรื่องหุ่น
เฮ้ยลืมกระติก
เอออีหยังกัดค่ะ
ลืมกระติกใส่ไข่มดแดงให้หมูค่ะ กลับบ้านกันเด้อ
มาสิถือให้
มันได้อย่าง
ที่หน่อยแล้วล่ะที่ไม่หน่อยผู้ดีนะ
บอ โอ้ยเอ้ยบ่ได้ไปทุกเทื่อ
ปฏิขันข้ามึงอยากได้นั่นได้นี่ก็ได้ถิ่มใส่ไข่มดแดงว่าอยากได้อันนั้นอันนี้
เออการได้จังวะ แม่นความเจ้าไป
จะหน่อย
ไป
จะหน่อยอยากไข่มดแดง
กลับบ้านกันนะคะ
ไปส่งนะสาวยูเซ่เนาะพี่น้อง
อันนี้อาเดือนฉันคิดถึงมากเลย คิดถึงเดือนมากเลยนะคะเดือนนี้น้ำพักน้ำแดงของ มันใหม่เลยนะคะเดือนหลังนี้กว่าจะได้ทำ4 ปีค่ะ4 ปีเสร็จ ป้าก็ได้ ฉันคิดถึงเดือนฉัน นะคะเดี๋ยวเดือนจะดิฉัน
ผลชื่อเลยชื่อเลย ไปก่อนเด้อไปไทยก่อนอีตีไปใช้แหละ
ไปกันเด้อ กลับบ้านนอกเราก่อนนะ
อีตีไปใช้เหรอแม่ อีตี
เมื่อแล้วเมื่อก่อนเด้อเลยเด้อเมื่อแล้ว
แล้วว่าเดี๋ยวอยู่สงสาร
บ่เมื่อเบิดแล้ว ก็น่าคิดว่าอันนี้มาเอาเงินอีพ่อใส่อีกเจ้าติดไปที่ไหน
อีพ่ออูก็สิไปส่งน้ำพี่น้องเอ้ย
อันนี้พ่ออูไปส่งลูกสาวนะคะพ่ออูไปส่งลูกสาว
เขาก็ไม่ได้เอาไปให้อีพ่ออูกินถามสิพ่อฮีบ่เลย
จ้าแล้วกินแล้ว
มาใหม่มาก่อไปเดี๋ยว ตัวค้าบนไป น้องกินกัน ไปทาง ไป ครับ
ใช้มันอ่ะบ่าวอ่ะเออใช้เหือ จับอีพ่อพี่นะมันต้องจับแล้วหรอกสะท้ายฮะ
มาอู้
บ่
คือสั้นแท้พี่
ไปเองก็ได้บ่
เอาไปเองไปเอง จะดื้อน้องแถวคู่ได้อู้ไหว
อันมาพี่เด้ชูมาพี่เอ้ย
เออ สุกมาพี่มันสั้นโพดนี่
เอาเพื่อนชูมาพี่
มา
อีพูแล้วฉีกิ่งลงเซ่ฮะ
บ้านนั่นจังซั่นก็สิไปบ้านนั้นก็ชูมานี่
เออ
เรื่องใหญ่พุ่นเป็นเรื่องใหญ่ บริษัทเป็นโอ้
จับอีพูแล้วแล้วสิเตะเสือกบ่เพิ่นว่า
จับหรอเราแข่งแห้
มา
เออเราแข็งแห้งอยู่
บ่ใช่เงินมันก็มันก็ มันก็สบาย เออ
ป้านะเช้าคนสิกลับกรุงเทพแล้วเดินทางปลอดภัยคิดถึงเหมือนกัน
ถึงเวลาไปหาตังค์นะคะผ่อนรถ1 ปีก็หมดแล้วนะคะ
<laughs> หาตังมาผ่อนรถค่ะ
หาผู้เดียวเนาะเขาโสดนะแบบว่าเขาไปหาเงินผู้เดียวเขาก็ต้องรีบกลับรีบไปรีบมามาหาพ่อแม่แล้วก็กลับไปกลับมา
แมน แมน นะสาวเราโสดบ่มีผัวหาเงินผู้เดียวมาผ่อนรถเพื่อสิจุบเนาะพี่น้องเนาะรถขี่
มันจับอยู่
ยังอีกปีหนึ่ง
เออ เออไปได้เลย ว่าไปสิต้องเที่ยวที่กันอยู่ ไปเที่ยวที่กันนะ
เออนะบ่าวค่อยค่อยขับเพื่อ อ้าวอ้าว ไอ้แค่อยากว่าครับแท้แล้วตีมือแล้วใส่ไปไหลครั้งหนึ่งฮะ
มันเป็นอย่าง
มันไข่
โอ้ย
บ่สามารถ
คนมาส่งสั่งไปส่งเราได้ว่าคนมาส่งเขาได้
คนมาส่งกับคนถือส่งเนาะพี่น้อง
แล้วจะนั่งรถเด่นปักเซ่พอ
มันทำเนี่ยเริ่มเนี่ยมันก็ไปจับดูเรื่องกันทีแล้ว
โอ้ขับเองมาใส่เป็นตาเนาะเอาไปแจกได้เนาะแถวนั้นนั้น
ทำเรื่องให้ที่เนี่ยจะเบื่อแล้วเลย
เฮ้ยเมื่อยถึงท่าแค่นี้จ้ะ
รถสาย
ไปไปไปถอยวีโก้ฮะออกมา
ฉันดูไปชัดไปก่อนไปศึกษา
นะสาวสิไปซื้อไข่มดแดงเมื่อไทยเนาะพี่น้องเพิ่นอยากได้ ไปกินกรุงเทพ มีบ่ไข่มดแดง
ดูหอย หอยปังหอยปัง อุ้ยลูกใหญ่มากเลยค่ะป้าน่ากินน่ะ โลเท่าไรนี่
โล30
มันจะตายไหมผัวกับนุ่น
ตายตายนี่แม่สางน้อยพี่น้อง
ไม่สั่งหน่อย
ป้าจานเท่าไรนี่
10,000ครัวแล้วซีเบิ่งโลด
มึงแน่นะสาวแม่สางน้อย เคยกินบ่
ซีเบิ่งก็ได้
เคยอยู่ค่ะป้า
มาไม่
ไปนะไข่แดง
ป้าจานเท่าไรอันนี้
9,000อันนี้10,000ฟัง
เขียดหน่อยพี่น้องเอ้ย
อ้าว
กระปอม อิหยัง
เจ้าหาพัน
ก็เอาหรือไหม
เบียร์
มันสิบ่แตกคือเก่าบ่
แต่ก็
ไม่หรอกมั้ง นี่มาซื้อไข่มดแดงกลับประเทศไทยนะครับ
แม่เป้งแม่เป้ง
ต้องหาพระ
ถ้าเอาเบิร์ดดูได้อยู่อันละเศร้าก็ได้
โดย
เอาเบิดบ่
เบิร์ดกัน
ซื้อไปผ่าอันนี้ก็ได้เอาหมดได้ค่ะเนี่ย
เอาเบิด
ต้องละสิ
ตอนละ10,000บอก
เอ๊ะตัวหนาก็เป็นคือกันเหรอ
เราเอาเบิด3จานเลยนะพี่น้องนะสาว
50
เอาหมดเลยไปฝากเพื่อน
หกกอง50
60
ซี่มังโลดสุกแล้ว
อันนี้ก็ได้เอานี่สวย
อันนี้ 20,000 3ถุง
เอาอันนี้สวย
เอาพอแล้วนี่ค่ะ
เป็นสาวซื้อแม่ปิ่งอีพี่น้องอันนี้แม่มุดเลง
ไปฝากเพื่อนๆนะคะ
ตาเท่จ้าไปนะ ตาเท่ ปวดซอยเนี่ย
แบ่งไหนวะหา
แบ่งสองถุงบ่
แบ่งสองถุงเลย
แบ่งให้ดอก
ไปยังไงครับ
ย้ำถูกกัน
บอแบบว่าคนละคนหนะ
ไป
เออคนละคน
ได้โลดได้โลด
มี เพื่อนอยู่
ซื้อไข่มดแดงไปฝากเพื่อนนะคะ
พอนะพอ อาจจะบอก
ป้าหากินยากนะคะอยู่ประเทศไทยหากินยากมากเลย
เออนะ
กว่าจะได้กินมันเน่าแห้ง <laughs> มันเน่าอันนี้สดๆจากอะไรนะ
เป็นของสด จากห้างรถ
จากห้างเลยเนาะ
แม่
ของสด
ของสดๆจากห้างเลย
หัวกันแค่แต่ไม่หมด
ๆแกต้องใหม่ต้องแม่กับของสด
นี่บ่ใครไม่เป็นจ้ะ
ใช่ครับ
เบิ่งขอสิบนะเด้อ
อ่ะกินลง
คิดอะไรบ่
ได้ชุดแล้ว
นั่น50สักอันนั้นก็ได้
อย่างที่ไปไหนก็สิ
เฮ้
เอออีสอง
ขอบคุณครับ ไหนไข่บูแดงเมื่อหายโมแล้วเนาะโมอยากกินเอาครับ
ใบซิบบ่มีบ่
ไข่บูแดง ไหนไหมคะเพื่อน
ยืมไม่เจอ40เอา30ก็ได้
น่ากินมากเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซื้อไข่แดงไปฝากเพื่อนแล้วก็แม่ของไข่บูแดงนะ
มีแต่
ชอบกิน
แม่เป้ง
โหลดก็ได้
น้องแม่สั่งหน่อยพี่น้องเพิ่นเอาแม่สั่งหน่อยมาขาย
ไปให้เพื่อน
ไป ตะแกมันยังไม่ได้ไป
เอาเท่าไหร่อ่ะโอเค
จานละ
เอาซองที่ข่อยก็อยากอันหนึ่ง
โอเคอันนี้อันนึงแล้วก็
ย่างว่า
ตะไง
แม่อูได้กินไหม
กิน
โอเคอันนี้ใส่ถุงสุด
10
40 บาท
40,000
โอ้40,000น่าเอาหน่อไม้ไปให้อยู่ได้ปะ
บ่มันสีแข็งเผื่อเหาะเผื่อเขาไปเผื่อเขามา
นายมึงจะกินบักยาง
เอาบ่บางอย่าง
เท่าไหร่เนี่ย
9,000
ซื้อบักยางดิบ
ดิบมันดีมันสุกแล้วมันสุกแล้ว
ไปมึงจะกินยังอ่ะ
เอาบ่บางฟาง
บอกเขาบ่เอาแล้วเขาได้แม่สั่งหน่อย
สุกบ่ได้มันบ่ได้ดิบ สุกบ่ได้มัน
พี่น้องไหลแม่งสางหน่อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวสินั่งกินอยู่โดดแบบแซ่บๆยั่วๆ
อร่อยอร่อยนะคะ เชิญค่ะน้องหา
<laughs> มีคนเปิดประตูให้ด้วย
อะไรไข่แดงค่ะหมูเลย
อึ๊บ เราจะใช้ชีวิตป้าพี่น้องนั่งรถน้ำกินแม่งสางหน่อยเนาะ
แซ่บ
มันพี่น้องเอ้ย
มันมากเลยค่ะ
มันก็มีมาจ้างเนาะ
มันแห้งมีแต่มันแค่ช่องหาหน่วย10 20,000ไปปะ
อร่อยมากเลยค่ะ
เพราะว่าป่าบักยางเขาทางถิ่นเบิดได้ปะโอ้ ป่าบักยางเขาทางเบิดมันก็ได้อึดมันก็ขายแพงเออ
เป็นสวนมันหมดเลย
มันเป็นสวนเป็นยางเขาทางถิ่นมัน
ยังมันไม่อยู่ตัวเนาะ
อ้อยยังเต็มหมดแล้วแถวนั้น
มันแห้งพี่น้องเอ้ย
ก็ทางเห็ดบาน
แซ่บแห้ง
ตามปลูกมันกันดิ
หน้าห้องน้ำ
ซื้อตอกมัดเขามาแน่เด้อ
หน้าต้องการนะ
เสด็จ
พี่น้องพานาสาวมากินเพอก่อนกลับเนาะไปส่งเพิ่นอยู่ต่อเขตเพิ่นอยากมากินเพอ ให้มันดื่มกินฮอดเพิ่นปะ โอ้เพิ่นซื้อของมา ข้าวเมา อันนี้สมหมูลาวเนาะสมแหนมนี่ได้เป็นห่อจังซี่ข้างในมันจะมีใบบักยม
โล2 ขีด
อร่อยมากเลยค่ะ
พี่น้องมาอีกอาหารเก่าเจ้าลืม แซ่บบ่
อร่อยมากเลยค่ะ กินก่อนกลับประเทศไทยนะคะ
ของข่อยพี่น้อง
กลับไปครั้งนี้ไม่ได้กลับไปครั้งนี้ไม่ได้กลับมาได้ค่ะสงกรานต์ปีหน้าค่อยกลับมานะคะ อู้น่ากินมากเลย มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ แซ่บไหล อร่อยเบอร์
ซื้ออันนั้นปีรถไปสิกลับกรุงเทพ มีคนอยู่บ่ เด้เราอยู่เมือง เพิ่นที่ซื้อปีรถเมื่อไทยนะพี่น้องอีเย
มีจำนวน
ตามคำไปมือได้เหรอ
ค่ะ
เข้าพาสปอร์ต
พาสปอร์ต
พาสปอร์ตก่อน
มาส่งเพิ่นอยู่เกียงไกลเนาะพี่น้อง บอนเขาเคยพาปะต้อยมาส่งแต่ว่าปีรถมันเต็มตอนนั้น ซื้อปีรถ
แล้วนะคะ
ไปกับกรุงเทพแล้ว
หาเงินมาให้คุณพ่อคุณแม่สบาย 3 โมง 3 โมงพอดีเพื่อไปเพื่อเห็นนั่นไข่บูแดงซื้อไปให้หมูน้ำ
จะเป็นนั่งขายใช้3 โมง
ก็อยู่นี่แหละเนาะ เป็นนางขายใส่สา อันเที่ยงบ่ายโมง 3 โมงประมาณ
พออูก็มาส่งพออูก็อยากมาส่งพี่น้องเอ้ย
3 โมงครึ่ง 3 โมงครึ่ง ไม่ว่าอันนี้บ่ไปผ่าบาดดีใจบ่
พอดีบัด ถาบ้านเข้าใจแล้วเผื่อลงมามาเวทใจอยู่นี่แล้วก็เมื่อด้วยบ่ แล้วเฮิงเติมแน่ย่างเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง อายแล้วค่ะ
นอนรับบ่
โอ้พ่ออูก็ยังมาส่งพี่น้องเอ้ย
เออ
เอ้ยสบายดีพ่ออูก็อยากมาส่งลูกสาว พี่น้องรถปักเสกกรุงเทพมาแล้ว ไม่อยากให้ไป
ไปเดี๋ยวไปหาเงิน
ลงไปส่งแล้วบ่
ลงมาส่งแล้ว
พี่น้อง โอ้ยทับอูข่อย
เถียงกันเด้อว้ายแรง
เออ มันสิได้ไปสปีกอังกฤษ
เอามาถือให้ฉันหน่อยสิกับ
เดินทางปลอดภัยเด้อตั้งใจหาเงินเด้อ ตั้งใจหาเงินมาให้ ขั้นนี้สบอ มานะสาว ขั้นนี้บ่ เอาก็บ่ขึ้นสิ
เอากลับไปเข้าลอกเขาตี
พี่น้องค่ะดิ
เขาแถวเมืองคุณวะค่ะ อ้าวอะไรนะ ไปกรุงเทพ อ๋อข้างหลัง บน
ขั้นนี้บ่
ท่านยังมัน
เอ้ย
ไปได้นะ
พออูมาส่งพี่น้อง
ครับ พออูมาส่งเนาะวันนี้เนาะมาส่ง
มาส่งลูกสาว
ขอบคุณนะคะคุณพ่อใจน้องอาเด้อที่มาส่ง
เดินทางปลอดภัยเด้อ
ไปหาเงินก่อนไปหาเงินก่อน
เดินทางปลอดภัยค่ะผุนดด นี่ในบอสแต่ว่าอันนั้นไม้มุ่งเครื่องค่ะ
นะอันนี้รถวน
เรื่องนั้น
โอ้รถอุบลมัน ขั้นตะหนาพุ่นเนาะขั้นอันนั้น
เออกระนั่งมาก
พี่น้องเห็นได้รถตัวนี้รถอุบล
บ้า อ่า
ฮะ
จ้ะ
เห็นอยู่เห็นอยู่ บ่ขึ้นหอดสะพูอูกับสะเมอูบ่
กระเป๋าขาวอุ
อะไร เดี๋ยวคือเห็นแท็ก้ซี่
ยคือโดนแต่สีเนาะด่าแท้ บอกอูมาส่งเด้อแม่ไม่น้องเอ้ย มาส่งอุตส่าห์หิวข้าวหิวน้ำมาส่งสาวเนาะมาส่งสาวผืนก่อนไปหาเงิน
ผู้ได้กินข้าวเพลสำพี่น้องเอ้ยผู้กินหยังกับอะไรกินได้แต่ต้มข้าวเหนียวเนาะเพิ่นผ่าตัดปี กินได้แต่ต้มข้าวเหนียวกับต้มปลากินบอนอื่นบ่ได้ต้องกินจากเขื่อนเอามาจากเขื่อนวันนี้พวกเฮาก็บ่ได้ถือมา
ไปสู่งานต่อก่อนไปหาเงินก่อนเด้อผ่อนรถปีหนึ่งก็ได้เอาแด่พี่น้องเอ้ยหาเงินผู้เดียวเนาะมีผู้หลายอย่างทั้งยังให้คุณพ่อแน่คุณแม่แน่ สื่อนั่นสื่อนี่ได้ใจก็ได้ข่าวไปกินเหล้าค่ะ ถ้ามากินเหล้าบ่ได้เงินเขาได้พี่น้อง
ใช้ที่จะมา
โดยค่ะ โดยเจ้าคือกันนะนี้ อยู่จน ขอได้ร้านอาหารผู้เด้ออีกแล้วร้านอาหารอีกแล้ว
ไปเดี๋ยวบ่
ไป
ไปบ่ผู้แล้วบ่นั่งก่อน
เลยไปโดดผูไปโดดเพื่อไปซื้อของหลายอย่างเพื่อเมื่อ
แม่ละบอ
โดย
เอากอดอีกจักบาท
เจริญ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 มีไปไล่ไม่กันเลย
ไม่ให้ ฮะ แล้วพอ
บ๊ายบาย
ไม่ถูก
ตีตนนะสาวพี่น้องเอ้ยเผาไปทำงานหาเงินมาผ่อนดด เดินทางปลอดภัยเด้อ นะสาวเผาไปทำงานมาหาเงินผ่อนรถคันนี้แหละพี่น้องเพอเพิ่นหาผู้เดียวเนาะบ่มีคนเพิ่นบ่มีผัวมีหยัง
มันแข็งแกร่งกว่า
พี่น้องก็ได้สิเอารถขามลงหิมเสน้ำเสขามบัก ปิ๊ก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  อยู่ผากงานพุ่นเนาะ
คุณได้
มาทางรถจักร
ป้าถาหวานเขาเนาะให้กูถาหวานเฮา ป้าบักบาทในลายอีหน่อยใช่เนาะ
ฉันชอบ อย่างนั้นมันมี
พี่น้องเฮาสิขามบักแล้วพี่
ยะเลย
นี่แหละพี่น้องรถที่เช้านะเช้าไปหาเงินมาผ่อนรถเนาะเพิ่นมาสองมื้อเพิ่นก็เมื่อแหละ2-3มื้อเพราะว่าพาไปหาเงินมาผ่อนรถอย่างอีกปีหนึ่งพี่น้อง พูนสิเอารถขาเมื่อไว้เนาะพี่น้องเมื่อล้างเพราะว่าอยู่ภาคละคามกับบ่มีบ่อนจอด เขาก็เลยสิเอาไปจอดไปไว้ มาแล้ว บ้านเฮามันบ่มีครัวปูนเนาะพี่น้องเวลาอยากเอารถใหญ่ข้ามจั่งซี้ต้องเอามาข้ามอยู่บ้านนาลานี่ข้ามอยู่ภาคนั้นแม่นบ้านอันนะ ดอนแก้วนะพี่น้อง ต้องข้ามบักข้ามเรือแนวนี้เด้อพี่น้อง มันบ่มีครัว มีก็มีแต่ครัวพอล้มแต่ รถจักรนะพี่น้อง ป้าคนขับเรือเราก็ เพิ่นน่าสิดึงให้มันล็อกไว้นะพี่น้องสะอาก็บ่จักเพราะว่าบ่เคยขับบัก ดึงให้มันล็อกไว้เพื่อบ่ให้มันไหลนี่แหละ เราเอา ไปเลยไปเลยไปเลย ส่วนพี่น้องเพิ่นก็สิเอาอันนั้นตันไว้เอาไม้ตันไว้ข้างหลัง เสียวเสียวเสียว เป็นตาเมื่อยเนาะพี่น้องขับบักแบบนี้มันใหญ่หลายคือสิครึ่งคนเดียว เสียวโอ้ย โอ้ยโอ้ย เสียวอาเสียวพี่น้อง ยังจะสิออกมาโอ้โห ไปไปคนสิเข้าละ ยานยืนอยู่เนาะ พี่น้องสตีฟมาแต่คนเขาก็เลยบ่ได้ <laughs> บ่ได้ไปน้ำเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
บ่ได้ไปส่งน้าสาวน้ำ
เมื่อยหอนแดดจะสิเป็นลม คนเขาแดด
เมื่อยบ่ คอยกับมืออื่นเพิ่นได้แต่สิลงบุกมื้อนี้ยังไปส่งน้าสาว
นอนมากก็นอนผักเจ็บหัวมันแดดหลาย ในยังมาแต่สิ
อีเด้ งามอยู่วะ
เอ้ ยมันก็ไม่สวยๆ เอองาม แนบเขามาอีกมันเสียค่าสันเนี่ย
พี่น้องตอนนี้มาแตะส่งน้าสาวอยู่
ธรรมดา
ยังบักเกียงไกลอยู่ปากเซก็ฮอดแล้วเนาะ
เออกินตะเกียงไกลบ่
แม่นทำอีทหามาสิไปส่งอยู่ต่อเขตพี่น้องบัดนี้ก็เลยขี่รถปากเซกรุงเทพซะมันเนี่ยมันไกลเนาะ มาเห็นสตีฟกำลังขึ้นมาตั้งแต่มัดเขาบ่ได้ถ่ายคลิปนำกันมือหนึ่งเนาะ
แม่ เมื่อนั้นก็จะเลิกจนเอาไปคลิปไปถ่ายก็ได้จนไปนอกเลยนะคอย
มือนั้นก็ เอาคลิปไปถ่ายมือนั้นเฮ็ดน้ำเหยื่อกระปุ่นกะมันขาดตอน <laughs> เป็นกระตอนเป็นกระยังมันบ่ได้เนื้อมันบ่ได้เนื้อเรื่องนะก็ได้บ่ได้เอาลง ยังไงสู้
มา
คลิปนี้ก็สิว่าเพียงซ้ำนี้เด้อพี่น้องขอบคุณพี่น้องขอบคุณ FC หลายๆที่เขามาติดตามเขาชมพวกเขา
แม่ขอบคุณพี่น้องหลายๆ
ไอ้ซุกเอาเงินมาให้พี่น้องไอ้เออพี่ไส้เอามา เอาเงิน
ที่ใส่ปากให้
พี่ไส้ผักให้กับเงินโบนัส 100
ผู้ใดอยากเบิ่งคลิปรุดน้องอาทักมาหาบ่าวสุกเด้อ
บ่พี่น้อง
ค่าเบิ่ง
คลิปรุดตอนมาวุ่นวานเนาะ
50 บาท
อะไรพี่น้องคลิปนี้ก็สิเวิร์ดเพียงสำนี้เนาะ
คลิปนี้สิเบิดเพียงส่ำแม่น
ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของสาวอาสตีพอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เบิ่งโฆษณาด้วยพี่น้องบ๊ายบาย